สุดปังบทกรวดน้ำสามโลกแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล อานิสงส์แรงบุญกุศลมากเปลี่ยนชีวิตต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางเราด้วยนะคะ บทกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ซึ่งถือเป็นบทกรวดน้ำที่มีอานิสงส์มากที่สุดและผลบุญมากที่สุดแต่เนื่องด้วยเป็นบทที่ยาวและยากแก่การท่องจำจึงใคร่ขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย หลังจากทำบุญเสร็จทุกครั้งมาร่วมรับฟังอธิษฐานจิตแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปพร้อมๆกันเป็นประจำด้วยจิตที่เป็นกุศลคิดดีทำดี จิตที่เป็นใหญ่เป็นประธานของธรรมทั้งปวงตามแต่วาระอันสมควรแก่เวลาเทินตั้งจิตตั้งใจแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และอโหสิกรรม บทอุทิศส่วนกุศล อิมีนาบุญญกรรมเมนะข้าพเจ้าขออาราธนาบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐม และพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จนถึงองค์ปัจจุบันเป็นที่สุดเป็นประธานสัมภทุกขาสัมภพยาสัมภโรคาวินาศสันตุ ด้วยเดชะผลบุญที่ข้าพเจ้าได้พึงกระทำในขณะนี้ ทั้งในอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ด้วยกาย วาจาอีกทั้งน้ำใจเลื่อมใสศรัทธาอันประกอบด้วยการให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ การแสดงธรรม ฟังธรรมะและการแผ่กุศล เจริญธรรมสมาธิภาวนา แผ่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพร้อมทั้งผลบุญกุศล ในอดีตชาติปัจจุบันชาติและในขณะนี้จงเป็นบุญบารมีบุญญานุภาพอันเป็นพลังอำนาจบันดาลตัวข้าพเจ้าบิดามารดาวงศาคณาญาติบรรพบุรุษ จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ สุขภาพพลานามัย แข็งแรงมีความเจริญในทางธรรม มีแต่บริวารที่ดี มีเมตตาจิตต่อกัน มีดวงตาเห็นธรรม รู้แจ้งในสัจธรรม อันเป็นหนทางแก่การพ้นทุกข์ ตัดภพ ตัดชาติ ให้ได้เกิดในพระพุทธศาสนา มีปัญญา ศรัทธา วิริยะบารมี มีอาการครบ สามสิบสอง เกิดเป็นมนุษย์ ขอให้ถึงพร้อมด้วยทิพยสมบัติ อริยสมบัติ โภคทรัพย์สมบัติ นิพพานสมบัติ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏฏะสงสาร ขอวิมุตติหลุดพ้น ขอให้เข้าถึงพร้อม ด้วยทิพยสมบัติ อริยสมบัติ โภคทรัพย์สมบัติ นิพพานสมบัติที่อุดมสมบูรณ์ ขอวิมุตติหลุดพ้น ขอให้เข้าถึงศีล ทาน ภาวนา สมาธิ ปัญญา คือมรรคผล นิพพานในชาติปัจจุบันนี้ หรือในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน ขอให้ความปรารถนาพุทธภูมิจงสำเร็จ ด้วยการบำเพ็ญบุญนี้ ตัวข้าพเจ้าขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมต้น จนถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า หมู่สงฆ์สาวก พระอรหันต์เจ้าทั้งหลายที่สำเร็จแล้ว มีมากกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทร พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระโพธิสัตว์ ทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์อวโรกิตเตศวร ตั้งแต่อดีตกาล พุทธกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล เพื่อขอขมากรรมที่ตัวข้าพเจ้า และทุกๆคนได้เคยล่วงเกิน ด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมห้า ในทุกภพทุกชั้น ทุกภูมิที่เคยเวียนว่ายตายเกิด มาจนถึงชาติปัจจุบันนี้ ได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรมให้ด้วย ขอให้ทุกๆพระองค์แผ่เมตตาบารมี นำทางให้ประสบความสำเร็จตามที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกประการ ทั้งทางโลกและทางธรรม ข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญกุศล ให้แก่พระคุณบิดามารดา บรรพบุรุษวงศาคณาญาติ สี่สกุลเจ็ดชั่วโคตร ผู้มีพระคุณทั้งหลายบริวารมิตรสหาย คุณครูอุปชาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณสูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรม ทางจิตวิญญาณ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอบครอบจักรวาลในเมืองมนุษย์ รอบครอบจักรวาลในเมืองเทวโลก รอบครอบจักรวาลในเมืองพรหมโลก เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมเจ้าที่ คู่เวรคู่กรรม เจ้าบุญนายคุณ โรคกรรมโรคเวรที่ติดตามธาตุทั้งสี่ ขันธ์ทั้งห้า อาการสามสิบสอง อวัยวะทุกๆส่วนที่เป็นสังขารนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาที่รักษาตัวข้าพเจ้า และที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ตลอดจนถึงผู้ที่เคยมีบุญบารมีผูกพันกับข้าพเจ้าในอดีตชาติ จนถึงชาติปัจจุบัน พระภูมิเจ้าที่ เจ้าป่าเจ้าถ้ำ เจ้าเขาเจ้าหนอง เจ้าครองห้วยบึง เจ้ากรุงเจ้าเมืองพาลี พระแม่นางธรณี พระแม่นางคงคา พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พระแม่โพสพ แม่ซื้อพันจิต ทั้งท้าวสักกะเทวราช ท้าวมหาพรหมธาดา หมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล ปู่พรหมโลก ปู่มนุษย์โลก ปู่ยมโลก ปู่เทพสุวรรณ พระพิฆเนศวร พระศิวะ พระนารายณ์ ปู่ท้าวมหาพรหมธาดา ปู่ท้าวพกาพรหม ท้าวมหาพรหมชินะปัญจะ ปู่ท้าวสหัสบดีพรหม ท้าวมหาพรหมทุกๆพระองค์ เทพพรหมเทวดาที่รำลึกได้ก็ดี รำลึกไม่ได้ก็ดี ลุกขะเทวดา อารักษ์เทวดา ภูมิเทวดา เหล่าเทวดา เทพทั้งหลายทั่วรอบครอบสากลพิภพ เทวดาประจำวันเกิด วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ พระเกศ พระราหู พระอินทร์ พระพรหม พระกาฬ พระเสื้อเมือง พระหลักเมือง พระทรงเมือง บูรพามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ตั้งแต่ต้นสมัยเมืองสยาม จนถึงราชการปัจจุบัน และเชื้อพระวงศ์ทุกๆพระองค์ องค์พระสยามเทวาธิราช พระยายมราช ยมทูต ยมโลก ยมบาล นายนิริยบาล ทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริพุทธอำมาตย์ ชั้นจาตุมหาราชิกาเบื้องบน จนถึงที่สุดพรหมา เบื้องต่ำตั้งแต่อเวจีมหานรกขึ้นมา จนถึงมนุษยโลก พรหมโลก เทวโลก ยมโลก โดยรอบสุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล หมู่ฤาษีทั้งร้อยแปด มีหมู่ฤาษีตาไฟ หมู่ฤาษีนารอด หมู่ฤาษีกระสกเป็นต้น พญานาคนาคา ยมยักษ์ ผีบ้านผีเรือน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มองเห็นและมองไม่เห็นก็ดี อันมีสัตว์เลื้อยคลานปราศจากเท้า สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า สัตว์มากเท้า บนบกและในน้ำในอากาศ วิญญาณทั้งหลายที่ล่องลอยไปมา ไม่มีที่จุดหมาย มีรูปวิญญาณ อรูปวิญญาณที่สถิตอยู่ณที่นี้ก็ดี ตามถนนหนทางก็ดี ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ก็ดี เหล่าพญามารทั้งหลาย อบายภูมิทั้งสี่ คือนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัมภเวสี โอปาติกะ จงมาร่วมเสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าทำไว้ด้วยกันทุกท่านเทอญ ขอสัตว์ทั้งหลายที่ได้ทราบหรือไม่ทราบก็ดี ถึงผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ด้วยกันทุกท่าน ขอสัตว์ทั้งหลายโปรดไปบอกให้ทราบด้วย จงมีส่วนในผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วในอดีต จนถึงขณะนี้ พร้อมอุทิศบุญกุศลแผ่ให้ทุกๆท่าน ท่านทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ ท่านทั้งหลายที่มีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ส่งถึงพระนิพพาน ในปัจจุบันและอนาคตกาล ทุกภพทุกชาติ ทุกชั้นทุกภูมิ ทั้งในอดีตชาติ ปางก่อนและในชาติปัจจุบัน ตัวข้าพเจ้า เคยล่วงเกินก็ดี ไม่เคยล่วงเกินก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้ทุกๆท่านมารับส่วนบุญกุศลนี้ เพื่ออโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย หมดหนี้หมดเวรต่อกันและกัน ไปอยู่ภพภูมิที่สูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ จงเป็นสุขเป็นสุขเทอญ พุทธังอนันตัง ธัมมัง จักวาลัง สังฆังนิพพานปัจจะ โหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้จงสำเร็จ แด่คุณบิดาและมารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และบรรพบุรุษ สี่ตระกูล เจ็ดชั่วโคตรด้วยเทอญ อย่าดูถูกในบุญกุศล ว่าภาวนานั้นไม่มีอานิสงส์ โยมภาวนาแค่ชั่วขณะจิตเดียว อานิสงส์นั้นก็ปิดอบายภูมิแล้ว คติธรรมคำสอน สมเด็จโต ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ